สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่เหมียวสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
อ่ะสวัสดีค่ะน้องอ้อม
กลับมาพบพี่เหมียวแล้วก็อ้อมนะคะ ที่ Kitsadagoodcar นะคะ
ค่ะ
ก็ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะที่เข้ามาแล้วนะคะ รีบมาจับมาจองกันได้เลยนะคะ วันนี้ราคาไม่แรงถูกผ่อนสบายสบายเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ ค่ะ
สี่ห้าพันเท่านั้นเองนะ เพราะฉะนั้นเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็วันนี้เอาคันไหนดีพี่เหมียว
ไป Suzuki Celerio ก่อนค่ะเป็นรถเล็กๆเป็นรถของแบบจอดที่ไหนก็ได้
โอ้โห น่ารัก
อันนี้เครื่อง หนึ่งพัน นะคะ
ครับผม
หวยออกงวดนี้แน่เลย หนึ่งสอง ร้อยเปอร์เซ็นต์
อือซื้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 อทุก
<laughs> เกี่ยวกันไหมเนี่ย
ซื้อทุกเบอร์
อ่ะนะคะสำหรับคันนี้ Suzuki Celerio ปี สองพันสิบแปด นะคะ
ค่ะพี่
เครื่อง หนึ่งพัน ประหยัดน้ำมันมากๆนะคะ
โอ้น่ารักไปอีก
แรงกำลังดีถึงเครื่องจะ หนึ่งพัน แต่แรงกำลังดี สังเกตได้ในท้องตลาดขายดีมาก
รถคันนี้
อ่ะ
ราคาอยู่ที่สองแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท
ห้าหมื่น ไมล์ประมาณแค่ สามหมื่น โลเองอ้อม
ถูกต้อง
นะคะ ตัว body เขาเนี่ยเอาไปแต่งก็ได้นะไปแต่งเป็นมินิน่ารักน่ารักก็ได้นะคะ
ใช่พี่
พอรถไซส์เนี่ยเป็นไซส์มินิไซส์เล็กๆ การันตีไม่เคยชนไม่เคยคว่ำแน่นอนค่ะ
ถูกต้อง
แล้วรถคันนี้นะคะไม่มีเปาะนะคะ ต้องบอกเลย
ใช่
Suzuki เป็นรถที่แข็งมากนะคะ คุณลูกค้านะคะเพราะเหล็กเขาทำมาเนี่ยผลิตออกมาค่อนข้างที่จะแข็ง
อืม
เดี๋ยวเราไปดูตัว body สองพันสิบแปด เป็นยังไงบ้างโอ้โห
ใช่ค่ะอ่ะ พาดูตัว body เลยเนาะ ตัวสองพันสิบแปด
ค่ะ
คันนี้นะคะ ดูกระจังหน้าของแบรนด์ Suzuki เนาะ ชัดเจนนะคะ ไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะ
เป็นไฟเดิมจากป้ายแดง
พอมาด้านข้างนะคะ
ไปค่ะ
ตัวยางเนาะอ่านี่ตัวยางนะคะ
อืม
ขอบ สิบสี่ นะคะ
จ้ะ
ยางคันนี้ ยางใหม่ด้วยประเด็น ยางใหม่ด้วยพี่ ใช้ไปคุ้มๆ ไฟข้างนะคะ นี่อยู่ที่ด้านแก้มเนาะ ข้างแก้มตรงนี้เลย ถ้าขับในเมืองหรือว่าขับในระยะทางสั้นๆ
ค่ะ
ขับในระยะทางที่อยู่ในกรุงเทพ อันนี้แนะนำเลยเพราะว่าประหยัดน้ำมัน
แต่ขับได้ต่างจังหวัดก็ขับได้นะเพราะว่า
ขับ ต่างจังหวัดก็ขับได้ แต่ว่าแนะนำว่าขับในกรุงเทพ
ต้อง ต้องแจ้งก่อนว่า Suzuki เนี่ยเป็นรถที่ผลิตมาอย่างที่แจ้งไปเมื่อกี้เป็นรถที่แข็งมาก
อืม อือฮึ ใช่พี่
เหล็กในการผลิตพวกนี้มันไม่ได้เปราะ
อืม
เวลาชนเนี่ยเวลาการผลิตเขาเนี่ยเหล็กมันค่อนค่อนข้างหนานะคะเวลาการขับเนี่ยมันจะไม่ปลิว
อือฮึ
นะคะเพราะว่าตัวนี้เป็นปี สองพันสิบแปด ถ้าเป็นตัวเก่าๆเหมือนรถพวกที่เขาฮิตแจ๊อะไรพวกนี้ใช่ไหมมันก็จะปลิวล่อนนิดนึงแต่อันนี้จะไม่ค่อยล่อนไม่อะไรเลยนะคะ
ค่ะ
เราขับไปได้ไปต่างจังหวัดก็ขับไปเรื่อยๆได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนู
อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูด้านในกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ
ไลฟ์สดอยู่
อ่า ในส่วนของภายในนะคะ เป็นภายในดำเนาะ
อ่ะ
รถเล็กๆ น่ารักน่ารักนะคันนี้
น่ารักอ่ะ
อ่า นะ
เนี่ยบอกเหมือนรถแข่งเลยอ้อม
เบาะผ้า เพลงเพราะแอร์เย็นฟังสบายนะคะ ใช้งานได้หมดทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ มีที่เสียบให้ด้วยเนาะ ตัวนี้นะคะ นี่
อันนี้ต้องแจ้งก่อนว่าคอนโซลหน้าพวกนี้จะไม่มีรอยอะไรเลยนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ส่วนออปชั่นบอกได้เลย เครื่อง พันแปดร้อย อันนี้ขับไปได้อีก สิบ ปี และราคาคันนี้มันแค่
อืม
สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน ผ่อนแค่ห้าพัน
ถูกต้อง
เองอ้อม หนึ่ง เดือนผ่อนแค่ ห้าพัน แล้วซื้อตอนนี้กับมะเหมี่ยวกับอ้อมผ่อนอีกทีเดือนมีนาเลยนะอ่ะแล้วเรามาดูเกียร์ทุกอย่างก็ไม่มีปัญหาเครื่องเกียร์นี่ไม่มีปัญหาแน่นอนเพราะว่ารถใหม่อยู่แล้วใหม่แค่ประมาณ
ต้อง อ่ะ ใช่ค่ะ
สามหมื่น โลเองอ่ะ
ถูกต้อง
แก้วที่วางก็มีออปชั่นพวกนี้ค่ะสาย ยู เอส บี พวกอะไรพวกนี้มีหมดเก๊ะมีที่เก็บของนะคะเบาะก็เบาะเดิมจากป้ายแดงเบาะจะเป็นเบาะคล้ายๆเบาะสปอร์ตรถแข่งนะคะ
อือฮึ ใช่ อ่ะพี่ด้านหลังเป็นยังไงบ้างด้านหลัง
อ่ะ พามาดูด้านด้านหลังกันนิดนึงถ้าลูกๆอยู่ด้านในนะคะเรามีล็อกเด็กเอ่อล็อกเด็กลิ้นพันเหมือนกัน
เออ
ล็อกเด็กให้ด้วยนะเวลาเด็กๆนั่งอยู่ข้างในนะคะบางเออเด็กชอบเปิดที่เปิดอยู่แล้วใช่ไหมบางทีเขานั่งอยู่ด้านในเขาไม่สามารถที่จะเปิดออกได้เพราะเรามีตัวล็อกไว้
ล็อกประตู ล็อกเด็กอ่ะ ถูกต้อง
เราเปิดเฉพาะข้างนอกได้อย่างเดียวเชิญแพนไปนิดนึงความปลอดภัยมีสูงมากนะคะ
อืม ครับผม
โอ้โหคุ้มมากเลยอ่ะราคาถูกนะคะ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน และรถปีใหม่ด้วยรถปี สองพันสิบแปด นะคะคุณได้
ค่ะ
รถเก๋งทั้งคันนั่งกันได้ทั้งครอบครัวนะคะความปลอดภัยก็มากนะคะผ่อนต่อเดือนแค่
ใช่
ห้าพัน บาทเราคิดจากฟรีดาวน์แล้วที่สำคัญ
อ่าฮะว่าอย่างไร
ผ่อนเก็บเงินไปเลยค่ะอีกหลายๆเดือนไปผ่อนอีกทีเดือนมีนาเห็นไหมคะให้รถคุณไปใช้ก่อนฟรีๆรถไม่เคยชนไม่เคยคว่ำทุกอย่างเนี่ยค่ะออกมาเป็นป้ายแดงหมด
โอ้โห ย อ่าฮะ
บอกได้เลยเอาคันนี้ไปคุ้มจริงๆอยู่ไกลต้องรีบโอนจองไม่งั้นไม่ทันแน่นอนค่ะนะอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูเมื่อกี้พาไปดูด้านหลังเปิดท้ายยัง
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวเราพาก่อนก่อนไปดูด้านหน้าอีกทีเดี๋ยวเราพาไปดูท้ายก่อนนะว่าเบาะตัวนี้มันสามารถที่จะพับลงมาได้นะคะอ่ะไปค่ะอ่ะเนี่ยเห็นไหมคะ
อ่ะ อ่ะดูท้ายนิดนึง อ่ะ
เห็นไหมคะเบาะเนี่ยค่ะสามารถที่จะพับเรียบได้เลยนะตัวนี้ก็สามารถเอาออกได้ที่น้องอ้อมถือไว้นะคะสามารถถอดออกก็ได้แต่อันเนี้ยที่ไปวางไว้เพื่อที่จะวางของได้อีกชั้นหนึ่งเท่านั้นเองนะคะอะแดปได้หลายอย่างเลยสำหรับ
ถอดออกได้ ใช่
Suzuki Celerio คันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ
ต่อ ตัวปี สิบแปด ราคาที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน นะ สี่ สี่พันห้าถึง ห้าพัน นะคะ อันนี้คิดจากเรทฟรีดาวน์เนาะ
จ้ะ อ่ะ มาเลยค่ะเดี๋ยวมะเหมี่ยวจะพามาดูนะคะคานด้านหน้าของเขาเป็นยังไงบ้างสำหรับคันนี้
เออ คันนี้
อ่ะอันนี้จะเป็นคานหน้าเดิมสังเกตตัวนี้นะคะเห็นไหมคะมะเหมี่ยวจะให้คุณลูกค้าดูทุกครั้งนะคะว่าเราจะมีรอยอาร์ตอันนี้แหละคือจากป้ายแดงคุณลูกค้าจะเห็นว่ามันเดิมรถไม่เคยชนไม่เคยคว่ำเพราะสีพวกนี้ยังแต้มอยู่ผลิตจากโรงงานสวยจริงๆนะคะส่งเข้าประกวดได้เลยนะคะคันนี้
ถูกต้อง ใช่ การดูแลรักษานะคะ ก็ดูแลรักษาง่ายๆเนาะเพราะฉะนั้นคืออยากให้ลูกค้านะคะ ในเรื่องของการดูแลรถอันนี้เราก็อยากแนะนำนะคะว่าถ้าลูกค้าขับไปสักระยะหนึ่งนะคะ ก็หมั่นตรวจเช็ครถบ่อยๆ เวลาจะเดินทางไกลก็หมั่นตรวจเช็ครถบ่อยๆนะคะเพราะจะยืดอายุการใช้งานของรถคุณลูกค้าได้อีกยาวเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นรถที่ซื้อกับทางเราไปหรือไม่ได้ซื้อกับทางเราไปนะคะ
ค่ะ ใช่ อือหือ ค่ะ ค่ะ โทรเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด สาม แปด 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 หนึ่ง แปด หนึ่ง
แล้วก็เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม แน่นอนว่าเรามีพวกการันตีการันตีให้คุณลูกค้าอยู่แล้วล่ะไม่ต้องกังวลว่ารถจะพังรถจะเสียยังไงเราดูแลคุณลูกค้าอยู่แล้วแหละ
ค่ะ ถูกต้อง จ้ะ
Suzuki Celerio เนาะปีสิบแปด
จ้ะ
เครื่อง หนึ่งพัน นะคะ ราคาที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเหมือนกันเช่นเดียวกันนะคะ
อือหือ
ผ่อนต่อเดือนอยู่ที่
ผ่อนเท่าไหร่
สี่พันห้าร้อย ถึง ห้าพัน ไม่ประมาณนี้เองค่ะ
เฮ้ย แล้ววันนี้มะเหมี่ยวกับน้องอ้อมขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ